เนี่ยว้าวโอ้ยต้นนี้ก็สวยนะครับ สวยมาก นะฮะแผ่กิ่งก้านนะครับ อันนี้เป็นสนธรรมชาตินะครับที่ขึ้นเองนะครับไม่ได้ปลูกเนาะ ใบจะมี2ชนิดนะครับ อันนี้เป็นสนสองใบนะครับแล้วก็ อีกอันนึงเป็นสนสามใบนะครับ ครับตอนนี้ผม มาอยู่กับพี่สนนะครับอันนี้พี่สน หรือว่าต้นเกี้ยนะครับภาษาเหนือนะฮะเกี้ย ตัวนี้จะเป็นชาวบ้านเรียกเกี้ยดำนะครับเกี้ยดำ เป็นสนสองใบนะครับลักษณะใบของเขานะครับนี่ฮะ เป็น ใกล้ๆกันนี้นะครับมันจะมีสนอีกชนิดหนึ่งนะครับคือต้นโน้นนะฮะต้นโน้น อันนั้นจะเป็นสนสามใบนะครับ สนสามใบนะฮะลักษณะใบคล้ายๆกันแต่มันจะมี นี่ครับ นี่คือสนสามใบ นะใบจะมีสองชนิดนะครับ อันนี้เป็นสนสองใบนะครับแล้วก็ อีกอันนึงเป็นสนสามใบนะครับ ก็แปลกนะครับมันขึ้นอยู่ที่เดียวกันนะครับซึ่งต้นนี้ถือว่าสมบูรณ์มากครับ ประมาณ น่าจะ3 คนโอบนะฮะ ใหญ่มากแล้วก็สูงนะครับเกือบประมาณ30 เมตรได้นะฮะ ถือเป็นต้นที่สมบูรณ์นะครับ อันนี้คือสนสามใบนะครับต้นนี้ ดูความแตกต่างนะครับลักษณะเปลือกของเขาจะบาง นะครับ เปลือกจะบาง แต่ใบก็คล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่าจะมี3กับ2นะฮะ เรามาขึ้นบริเวณเดียวกันนะครับ ต้นนี้สวยมากนะครับ <coughs> เปลือกของเขาแตกต่างเลยนะครับนี่ อันนี้เปลือกจะเป็น ลักษณะหนา นะครับหนาใหญ่เลย นี่นะครับ ใหญ่มาก มีร่องรอยไฟไหม้อยู่นิดนึง นะครับตรงนี้ แล้วก็ <coughs> มีผึ้งชนิดหนึ่งนะครับที่เรียกว่า ชันรงค์นะครับ ทำรังอยู่ตรงนี้นะฮะ ชันรงค์นี่เป็นผึ้งที่ไม่มีเหล็กในนะครับ ก็ มันจะต่อยไม่เจ็บนะครับ แต่มันจะรำคาญเวลา มันชอบมาเกาะตามหัวตามผมนะฮะ เขาอยู่ในรังนะครับ สวยงามเลยครับ ประติมากรรม นะฮะ อันนี้น้ำมันสนนะครับ มีน้ำมันสนออกมา พอโดนไฟไหม้แล้วน้ำมันมันจะออกมา เปลือกหนามากครับ นี่คือเปลือก นะฮะ ขนาดฝ่ามือเลยนะครับ ความหนา โอ้ ก็ถือเป็นต้นที่สมบูรณ์มากครับ แล้วก็อยู่ในป่า เป็นลักษณะเหมือนป่าเต็งรังนะครับ แล้วก็มีต้นสนขึ้นแซมนะฮะ มีสนอยู่ 3-4 ต้นนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นป่าเต็งรังนะฮะ อันนี้ความสูงเท่าไหร่ ประมาณ 1,000 บนนะ ความสูงประมาณ 1,000 เมตร จากระดับน้ำทะเลนะฮะ มีอยู่ 2 ต้นด้วยกันนะครับ ต้นข้างบนนี้ก็สวยมากครับ ลักษณะ เปลือกเขาสวยมาก แล้วก็สูง พอๆกันนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ โอ้ยลื่น วันนี้หลังจากฝนตกนะครับ เรามาลาดตระเวนป่า เพราะว่าฝนตกมา 2-3 วันติดนะครับ ก็จะชุ่มชื้นนะฮะ ก็ดีครับ จะได้ไม่มีไฟป่านะครับ อันนี้ลูกสนนะครับ ลูกของเขานะฮะ ใหญ่มาก หมายถึงกลีบเขาใหญ่นะครับ นะฮะ ว้าว โอ้ย ต้นนี้ก็สวยนะครับ สวยมาก นะฮะแผ่กิ่งก้านนะครับ อันนี้เป็นสนธรรมชาตินะครับ ที่ขึ้นเองนะครับ ไม่ได้ปลูกเนาะ สูงประมาณ 30 เมตรได้เหมือนกันนะฮะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรพิเศษใหม่ๆก็เดี๋ยว ค่อยๆมาลงให้ดูนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ